โอ้กางเต้นท์แล้วกางเต้นท์แล้วกางเต้นท์แล้ว กางเต้นท์แล้วพรุ่งนี้มีบุญ ทำบุญกันนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้าตรู่เลยนะครับ เอาสวัสดียามมื้อแลงอีกคลิปหนึ่งพี่น้องครับ กำลังกางเต็นท์ครับมื้ออื่นมีบุญนะครับเฮ็ดบุญ ตักบาตรเช้านะครับเนาะ นะครับจังหันเช้านะครับอยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนพี่น้องครับ นะครับตั้งปีกับเวที ตั้งแล้วนะครับ ท่านนี้ก็สิแม่นซ้อมดนตรีซ้อมเพียงกัน ทางไหนก็สิแม่นซ้อมซ้อมซ้อมกันพระเอกนางเอกว้าเถอะ รถเมล์รถเมล์กระหนกกระหนกบอล
เอิญหาหนูบอกค่ะ
แม่พิไลแม่พิไลฝากมาให้
ขอบคุณแม่พี่ไลนะคะ
สองร้อยคะแนนจ้าร้อยหนึ่งร้อยคะแนนว่าสันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่พี่ไลนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะพาขอเฮ็ดอีหยัง แต่จะพาขอเฮ็ดอีหยัง
เอ อตัวมัน
ขอบคุณแม่พี่ไลนะคะขอให้คุณแม่ร่ำรัวยร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณคร บ ครับผมโอเคครับ ตอนนี้กำลังซ้อมกันอยู่นะแม่เด้อ
แม่ค่ะกำลังสอบเด็ก
จ้า
ไอ้เนี่ย
มืออื่นมืออื่นตักบาตรเช้าเนาะ ทำบุญเช้า
ไม่ได้กันที่สอบว่าเด็กเดี๋ยวค่ะวันตีหนึ่ง
โอเค โอเคค่ะอ่ะขอบคุณแม่พี่ไลจ้ะ
มืออื่นมาตักบาตรน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะทำบุญ
มาเด้อมาเด้อนะครับ
ขอบคุณแม่พี่ไล
ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ค่ะวันที่เจ็ดนี้อุ้ยเซอร์ไพรส์มากมาก
ซื้อไปหลายๆอย่าง
ผู้ใดบ่เคยเห็นรถไม่ลองให้เราก็สิเห็น
เนี่ย เอาไปจวดต่อจวดต่อ จวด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 
สาวเสริมสวย เต้เต้เต้
เว้ย ไปไหนเนาะพระเอกก่อนเลยเนาะ โอ้เป่าแสกหวานแท้ เอาไปกินขนมลอยนึง อืม แฟตใดว่าท่านได้ร้องมึงอยู่เนาะเดี๋ยวจะไปร้องมึงอยู่แฟตใด ครบครบสุเพลงอยู่ตัวเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไปกินขนมเลยหนึ่งร้อยคะแนน ครับ ครบทุกคนวันนี้ครบทุกคน นางเอกเรามาครบหมดเลย กินไปขวดได้บกบกอ่ะ
เก็บไว้ให้คุณแม่ค่ะแล้วว่าแล้วว่าเก็บไว้ให้แน่แล้วว่าสิค่ะ
บ่ โอ้หนังได้เฮ็ดจังไดหนัง
เก็บไว้เก็บไว้เมียบ้านเบิดเลยค่ะ
เต้ นึกว่าหนังไปเปิดเบิ่งเรา หนังเรื่องไหน <laughs> เอางงงง
เป็นตะเขียวปลอมรู้ๆจ้ะ
อ่า เอาเอาว่ากันไปว่ากันไป
เก็บไปกินหนาหนาวอีกปีหนึงอ่ะ
ว่านานาพี่นาบ่นะเอาโอเคโอเค
แต่ว่ากับข้างในรับรับไหวเขาอยู่นะเออไปที่นี่น่ะเป็นจังไหนที่เนี่ย ก็เลยโทรหาอีห้าง แต่มึงไปหันปะตอนนี้มันไป
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สกัดดาวรุ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ไปต่อ เจ๊จังซี่
อ้าวมาเป็นผู้ไหนสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ เอาจวดจวดจวด กางเต้นแล้วพี่น้องกางเต้นแล้ว สวัสดีครับทีมงานไลฟ์สดเราก็มาแล้ว หมื่นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นไลฟ์สดหมื่น นี่ครับเหมือนอื่น แต่ในกำลังไล่สดกันอยู่ทั้งนี้ก็ดี ครับผม ปาดขึ้นไปแต่เสียบแต่ว่ากินข้าวไหม ก็ว่าอย่างใหญ่กินข้าวอย่างอ่ะ ยังก็งุ่มไว้อยู่สั่นลาบหมูติ ก็งุ่มไว้สั่นเนาะ
ไม่ให้ไม่ให้ไปดอกจ้า
กินน้ำกันนะบ่าเบ้าละก็ดีถ้าได้กินข้าวอยู่ได้นี่ ถ้าเขามากินข้าวน้ำกันก่อน กินข้าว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  ปาดโถ ตั้งขั้วนี่นี่ แผนกเฮ็ดอัน อิหยังก่อขันบักเบงบ่ ผ่านผ่าน บายสี ขันบักเบงวะ บายสี โอ้บายสีเนาะ ยายใจเป็นคนเฮ็ดบ่บายสีนี่
โอ้ยขอบขวัญก่อน
ผ้าขวัญบายสี
อยู่ครัวอยู่ครัวพากันเข้ามากินข้าวอยู่ครัว
นี่ครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับพี่น้อง
เออ
บายสีติ
เขาเอิ้นมาสี
สีหยัง
สีสี
สีสีมื้อนี้เป็นว่า
เมื่อนี้วันดีเมื่อสีแสงสว่าง เมื่อนี้เมื่อข่อยเสียวผัว
เอาเอา ไผเสียวหัว
ข่อยตัว
โอ้ยมาสร้างว่าเถอะ มาบ่ไปตะอกหักเถอะ
ตาถูกให้
เออเอาเอามามากินข้าวกินข้าว ทีมงานไล่สดนะมามามา ใส่ข้าวเจ้าก็ยังมีข้าวเจ้าว่าแบบอยู่อุ้ยปลานิ่น เห็นได้พวงกินข้าวเจ้าละขึ้นอยากน้ำเหล้า ใส่น้ำปลาจักบาทก็สิไม่แห้งซะดอกโอ้นี่บอกแม่ นี่บอกข้าวเจ้าบ่โอเคครับเดี๋ยวสิตักเอาหาจานก่อนหาจานก่อน
ของช่องย้ายเจ้ยบ่ทันได้เกินพี่น้องมันยาก
โอ้ทั้งคนก็กินข้าวคือกันจวดจวด นี่ครับเวทีแต่ว่ากับบ่ท่านได้ติดไฟดอกทามืออื่นพุ่นละ นะครับติดฟืนติดไฟประดับฉาก นะครับเวทีเราก็สวยแล้วนะครับ หาถ้วยหาจานตักข้าวเจ้ากัน จ้า โอ้ย มามากินน้ำแดงกินน้ำแดงบาดกินข้าวกินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าว
ไปตามได้พูดไปตามไหม
นี่ข้าวเจ้ากับน้ำปลาเนี่ยเข้ากันขนาดเลย เยี่ยมไปนั่น เอ้ย
ฟ้ามันขอคำนึงเหรอ
มามาพี่น้องกินข้าวแรง น้ำกันนะครับตุ่มโฮมทีมงาน นะครับหนุ่มสาว หนุ่มสาวชาวเพชรลำเพลินนะครับกำลังกินข้าว ข้าวแรงกันนะครับทางนั้นแม่ขั้วแม่เจยกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ทางผลนะครับ ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดบายสีนะครับมื้ออื่นตักบาตรเช้าพี่น้อง เอา เดี๋ยวสิเพิ่นสิมีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ดอกมื้ออื่นตักบาตรเช้า
สรุปคือวันที่สิบสี่ก็ไม่ได้ไปแล้ว
มามาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
แถวสุดท้ายบนสุด
กินข้าวน้ำกันพี่น้องครับผม อ้าวเยี่ยมแล้วครับพี่น้องโอ้ ข้าวแรงข้าวแรงกับข้าวเที่ยงร่วมกันเลยข้าวยังเจ้าเลย
เข้าไง
มื่นมื่นต้องตื่นแต่เช้าเลยเนี่ยตื่นได้บ่เนาะนาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกเจ้าก็บ่ตื่น ไม่อยากคือยาวลัดฟัด
อีหลับ
คู่กันสิครับคุณนุ่นน่ะ
ฮะ
คู่กันกับคุณนุ่นบ่
นักร้องสาวหุ่นเซ็กซี่ขยี้ใจ
โอ้
น้องโม
โอ้ยบ่เข้ากันพะโล
เสียงสะออน
บ่เข้ากันพะโล นักร้องสาวไม่มีขี้โพ่น้องโมจะสิใครแน่เว้ย มันต้องสระโอไหม
นักร้องสาวสวยโพดโพ
แจ้งของไผ่เอาไปเก็บเนี่ยบอล เอาไปเก็บในห้องผู้ใดพบ
หมอลำสาวสวยโพดโพ
น้องโม
นะจ๊ะ
แมงโมน้องโมไส้ลม
ไว้
อะไรของยายดอน
ของยายดอนเรา อ่ะโอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้ออื่น
นี่เรียกว่าเสียงอ่ะ
ก็สิเป็น เฮ็ดบุญกันอยู่นี่ล่ะนะครับบุญ แล้วก็สิมีออดิชั่นพร้อมเนาะ นะครับมื้อก็สิเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับกลางเต็นท์กลางหยังแล้วล่ะพี่น้อง ถ้าบุญก็ซ้อมบ่ทันแล้วอยู่นะครับเอายาวยาวจวดจวด ครับสบายดีย่ำมาเลี้ยงพี่น้องครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินฝากงานวันที่เจ็ดด้วยนะครับขอบคุณครับ